นาฬิกา Timaxco นะคะวันนี้เข้ามาพร้อมกับยอดขายถึง ห้า รุ่นด้วยกันนะคะ มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท เป็นนาฬิกาที่ขายดีที่สุดในช่อง Tiger Shopping เลยค่ะ และเพื่อเป็นการฉลองยอดขายกับรุ่นใหม่ล่าสุดในวันนี้นะคะ เราจึงนำรุ่นของ Diamond Star ค่ะ มาให้หลายๆคนได้เป็นเจ้าของในราคาที่คุ้มค่าอีกด้วยนะคะ นาฬิกา Timaxco นะคะต้องบอกว่าแบรนด์นี้เขาขายดีที่สุดในช่อง Tigershopping เลยนะคะ ขายมาแล้ว ห้า รุ่นด้วยกันค่ะ แล้วมูลค่านะคะรวมของยอดการขายทั้งหมดมาโอ้โหห้าสิบ ล้านบาทแล้วด้วยค่ะ และแน่นอนว่าเป็นการฉลองยอดขายแบบนี้เราก็เลยมาพร้อมกับรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีชื่อรุ่นว่า Diamond Star นั่นเองนะคะมาพร้อมกับความสวยหรูดูดีมากๆ เพราะว่าเป็นสายสแตนเลสนะคะ ส่วนหน้าปัดก็เป็น Silver Opaline ด้วยโอ้โหให้ความหรูหราคลาสสิกดูดีมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือ Timaxco Diamond Star นะคะ ซึ่งจะให้ดูว่าอย่างแรกเลยเขาเป็นสายสแตนเลสแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใส่สวยมากนะ แบบนี้หรูหราและตกแต่งด้วยสีเงินประดับทองสองกษัตริย์เป็น
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ด้วยนะคะ ทั้งตัวเรือนและตัวสายเลยนะคะซึ่งอันนี้เห็นเหมือนจะเรียบเรียบแต่บอกเลยว่าประดับเพชรด้วยข้างในหน้าปัดแบบนี้นะคะ
อืม ใช่
ให้มากถึง
ค่ะ
แปด เม็ดเลย เราจะบอกคุณว่าการซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ย นอกจากความสวยแล้ว ต้องคำนึงถึงแบรนด์แล้วก็ผู้ขายที่มีความน่าเชื่อถือด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะการเลือกนาฬิกาสักหนึ่งเรือนนะคะ เราต้องคำนึงถึงสไตล์ด้วย สไตล์ต้องดูดีนะคะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณของตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทาง Maxco เขาก็เลยจัดโปรโมชั่นมาให้คุณนะคะสำหรับโปรโมชั่นของรุ่น Diamond Star นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะราคาอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่เขามาพร้อมกับแว่นกันแดด Polarize กัน ยู วี สี่ร้อย ด้วยนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังมาพร้อมกับเข็มขัดหัว automatic ค่ะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังมีกระเป๋าสตางค์หนังแท้หนังนิ่มมากๆเลยนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอค่ะ ยังมาพร้อมกางเกงลำลองชายให้อีกมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คละแบบคละสีไปให้ รวมมูลค่าทั้งหมดคือ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ Timaxco จัดราคาพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เห็นไหมคะ วันนี้คุณจะได้ดีไซน์ที่สวยหรู ยังไม่พอนะคะ ของแถมก็จัดมาแบบพรีเมียมสไตล์ Timaxco ให้คุณด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบแล้วแหละ เพราะจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์ค่ะ รีบโทรมาเป็นเจ้าของกันดีกว่า เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
การเลือกนาฬิกาทั้งทีราคาต้องเหมาะสมนะคะ ใส่ได้บ่อยและคุณดูสินี่คือกล่องของ Timaxco เห็นไหมว่ามาเป็นกล่องหนังแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสวยของตัวกล่องแน่นอนว่าตัวนี้ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้นะคะพอคุณเปิดมาด้านใน คุณจะเห็นกับตัวนาฬิกาที่สวยมากอย่างที่เราบอกนะคะว่าตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะคะ
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตัวนี้สามารถใส่ได้บ่อยใส่ได้เหมาะนะคะ
ค่ะ
อยากจะใส่ช่วงกลางวันก็ได้ อยากจะใส่ช่วงกลางคืนก็ได้ ใส่ทำงานคุยธุรกิจต่างๆได้หมดเลยแล้วใส่สบาย เนื่องจากเป็นสายสแตนเลสแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่เนี่ยจะไม่อมเหงื่อนะคะ แล้วก็เล่นแสงได้ดี ใส่เหมาะกับทุกชุด คุณอยากจะใส่ชุดสูทเหมาะทุกสีเลย หรืออยากจะเป็นชุดลำลองก็ได้ แถมที่สำคัญยังประดับเพชรมาอย่างลงตัวด้วยนะคะ กลางวันสว่างเจิดจ้ากลางคืนส่องประกายเฉิดฉายค่ะ
ใช่แล้วเรามาดูกันชัดๆนะคะ ตัวเรือนแล้วสายของเขาค่ะนี่เป็นสแตนเลสสตีลแท้นะคะ แล้วเป็นสีเงินประดับกับทองสองกษัตริย์ด้วยเป็นแบบ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade เลยนะ แล้วตัวหน้าปัดของเขามาดูกันชัดๆค่ะ สวยมากๆเลย เพราะว่าหน้าปัดเขาเป็นดีไซน์สองชั้นค่ะ จะเห็นว่าจะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ แล้วหน้าปัดค่ะเป็นสี Silver Opaline ด้วย คือจะคล้ายๆกับสีมุกนั่นเอง สีนี้แหละค่ะได้ความหรูหราและดูคลาสสิกมากๆเห็นไหมคะ คลาสสิกแบบหรูหราแบบแบรนด์ดังระดับโลกเลยนี่ แล้วมาดู texture กันนิดนึงนะคะ texture สองมิติที่เป็นรูปดาวเด่นชัดมากๆเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความดูดีเข้าไปอีกเห็นไหมคะแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะขีดบอกนาฬิกาก็เป็นสีทองให้คุณด้วย และมาพร้อมกับความนูนถึง สาม มิติด้วยกันค่ะ แน่นอนว่าดูแพงมากๆ และยังประดับด้วยเพชรทรง Emerald Cut ด้วยค่ะ เป็นเพชรทรงแปดเหลี่ยมอย่างที่ทาราบอกนะคะ ก็คือเรียงกันมาเป็นคู่นะ ให้มา สี่ จุดสังเกตนะคะ จุดตำแหน่งเลข สาม เลข หก เลข เก้า เลข สิบสอง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วคุณจะได้เพชรสวยงามแบบนี้ไปถึง แปด เม็ดด้วยกันเลยค่ะ
จบจากความสวยงามกันแล้วมาดูความแข็งแรงกันสักนิดนึงดีกว่า อันนี้คือเราจะดีดหน้าปัดแบบนี้
อ๋อ
เห็นไหมว่าเสียงเขาจะแน่นมากๆเลยตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่ากระจกของเขาตัวนี้ค่ะเป็น premium sapphire crystal และนี่เราคือไขควงไฟฟ้า
โอ้โฮทดสอบแบบนี้เลยนะคะ
ที่กระแทกลงไปบนหน้าจอและวนแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วคุณจะเห็นแค่ sapphire crystal
ค่ะ
รุ่นนี้มาพร้อมกับ premium sapphire crystal และดูสิคะ
อ๋อ
เห็นไหมว่ายังเงางามเหมือนเดิมเลยไม่มีรอยใดๆเลยนะคะ
ไม่เป็นรอยด้วย
และอีกหนึ่งอย่างคือตัวสายของเขาค่ะ สายตัวนี้เป็นดีไซน์แบบ ห้า แถวคุณดูชัดๆเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้สวยมากและเป็นสแตนเลสสตีลแท้นะคะ เป็นวัสดุเดียวกันกับตัวเรือนเลยนะคะ ไม่พอเรามีโลโก้ให้ตรงนี้ด้วยตรงตัวล็อกแบบนี้มี
ค่ะ
Timaxco นะคะ แล้วก็ยังมีตรงเม็ดมะยมให้กับคุณด้วยนะคะเป็นการปั๊มโลโก้เพื่อให้ดูว่าของแท้อย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนการเดินของเขาจะบอกเลยว่าเที่ยงตรงระดับ chronometer กลไก Japan Movement นั่นเองนะคะตัวนี้ไม่พอนะไม่ได้เดินเที่ยงตรงอย่างเดียวเราจะให้ดูเรื่องการกันน้ำกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยกันน้ำลึกมากที่สุดของ Timaxco แล้วก็คือ ห้าสิบ เมตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ดูนะว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดูเลย
ค่ะ โอ้หยิบมาใส่จากใน
ว่าแช่น้ำอยู่แบบนี้นะคะ
โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าพอเอาขึ้นมาแบบนี้อะใส่ให้ดูกันสักนิดนึงเลยดีกว่านะคะถึงคุณจะแช่น้ำนั่นหมายความว่าตัวนี้คุณสามารถใส่อาบน้ำได้นะคะ
ยังดูเวลาได้ไหม อืม
ไม่ได้ใส่อาบน้ำได้อย่างเดียวใส่ล้างมือโดนฝนไม่มีปัญหาเลย แล้วพอใส่แบบนี้อาเช็ดสักนิดนึงจะให้ดูว่าเขายังเดินอยู่ปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยการกันน้ำของเขาดีที่สุดและลึกที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ อา อา
นี่แล้วก็ไม่พอนะ ตัวนี้รับประกันคุณภาพด้วย เข้าศูนย์ Timaxco Thailand ได้เลยนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ
ใช่แล้วเห็นไหมคะว่าโอ้โหความน่าเชื่อถือนี้มาการันตีแน่นอนเพราะว่านาฬิกา Timaxco ของเรานะคะมียอดขายมานี่ห้ารุ่นรวมมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทมาแล้วนะคะและที่สำคัญณตอนนี้วันนี้เลยเรามาฉลองยอดขายเราเลยนำรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะกับรุ่นของ Diamond Star นะคะซึ่ง Timaxco เขาก็นำมาจัดโปรโมชั่นให้กับแฟนๆ Tigershopping ด้วยนะคะปกติแล้วนะคะนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Star ราคาจะอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะวันนี้มาพร้อมกับแว่นกันแดด Polar Life ด้วยและกัน ยู วี สี่ร้อย ให้ด้วยนะคะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะมาพร้อมเข็มขัดหัว automatic ด้วยมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะยังไม่พอยังมีกระเป๋าสตางค์หนังแท้นิ่มมากๆนะคะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ไปด้วยและยังมาพร้อมกับกางเกงลำลองชายมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคละแบบคละสีไปให้อีกด้วยนะคะใส่เป็นเซตสวยหรูออกมาแบบนี้เลยรวมมูลค่าทั้งหมดปกติเราต้องจ่าย เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนี้ค่ะ Timaxco เขาจัดราคาพิเศษให้จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะได้ดีไซน์ที่สวยหรูด้วยได้ของแถมจัดมาแบบพรีเมียมสไตล์ Timaxco เลยนะคะคุ้มค่าแบบนี้แล้วต้องรีบโทรมาเพราะเราจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นนะคะโทรมาเป็นเจ้าของกับเราได้ค่ะที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Timaxco Diamond Star ตัวเรือนและสายเป็น Stainless Steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ค่ะ
นาฬิกา Timaxco ค่ะ หน้าปัดอยู่ที่ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ เป็นสีแบบ Silver Opaline ด้วย สีสวยมากๆนะคะ ดีไซน์ สอง ชั้นด้วยค่ะ และขีดบอกนาทีเป็นแบบ สาม มิติค่ะ ให้ความหรูหราแล้วดูคลาสสิกลงตัวมากๆค่ะ
Timaxco Diamond Star นะคะ กลางวันสว่างเจิดจ้า กลางคืนส่องประกายเฉิดฉายค่ะ ตัวนี้ประดับเพชรทรง Emerald Cut นะคะ เป็นทรงแปดเหลี่ยม และให้มากถึง แปด เม็ดค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะมาตรฐาน chronometer ค่ะ แล้วเดินแบบเที่ยงตรงด้วย เพราะเขาเป็นกลไกการเดินแบบ Japan Movement ค่ะ
Timaxco Diamond Star นะคะ กันน้ำลึกถึง ห้าสิบ เมตรเลยค่ะ ซึ่งลึกที่สุดของ Timaxco ในตอนนี้ค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะราคาปกติอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พร้อมกับการรับประกันศูนย์ Timaxco Thailand อีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับแว่นกันแดด Polarize กัน ยู วี สี่ร้อย มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังมาพร้อมกระเป๋าสตางค์หนังแท้ หนังนิ่มมากๆ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข็มขัดหัว automatic มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมาพร้อมกางเกงลำลองชายมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คละแบบคละสีไปให้นะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ราคาพิเศษจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ เซตต่อโชว์นะคะ ได้ทั้งสไตล์หรูหราและยังมาพร้อมกับความคุ้มค่ามากขนาดนี้นะคะ รีบตัดสินใจแล้วโทรมาเป็นเจ้าของกับเราได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ เห็นไหมคะว่าดูดีแล้วลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะใส่กลางวันทำงานออกจากบ้านหรือไปที่ไหนนะคะ กลางวันจะดูดีมากๆนะคะ ใส่แล้วมีเพชรด้วยจะทำให้ดูหรูหราเพิ่มความเนียบ เอ๊ะ หรือว่าเราจะอยู่ในชุดลำลองนะคะ ออกกำลังกายทำงานหรือว่าชุดลำลองแบบไหนเขาก็ mix and match เข้าได้กับทุกชุดจริงๆ เพิ่มความเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่มีเสื้อพร้อมกับเนคไทขึ้นมาก็ออกมาดีด้วยเช่นกัน หรือว่าจะเป็นช่วงกลางคืนล่ะ งานกลางคืนออกงานหรือว่าเป็นงานต้องใส่สูทนะคะ เพราะเขามีเพชรมาด้วย ฉะนั้นแล้วเราจะดูหรูดูดีทั้งกลางวันและก็กลางคืนมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ย ตัวสายก็เป็น Stainless Steel แท้นะคะ เป็นสีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ เป็นแบบ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ด้วยนะคะ หน้าปัดก็สวยมากนะคะ ดีไซน์เป็น สอง ชั้น มีมิติด้วย แล้วก็หน้าปัดของเขานะคะ เป็นสีอัญมณีล้ำค่าสี Silver Opaline นั่นเองค่ะ หรูหราคลาสสิก ที่สำคัญคือเพชรของเขา คุณดูคุณให้มากถึง แปด เม็ดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหรูหราสวมใส่แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ดูดีมีระดับจังเลยค่ะ
ใช่ เสริมลุคเสริมสไตล์ได้แล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้แค่ต้องดูอย่างเดียวในเรื่องของความสวยนะคะ ต้องดูความน่าเชื่อถือของแบรนด์ด้วย ความน่าเชื่อถือของผู้ขายด้วย แน่นอนว่าน่าเชื่อถือจริงๆ เพราะยอดขาย ห้า รุ่นของเขาเนี่ยนะคะ ห้าสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ คือเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นได้การตอบรับที่ดีมากๆนะคะ เราเลยมาฉลองยอดขายกับรุ่นใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ก็คือรุ่นของ Diamond Star นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าให้ความสวยหรูดูดีมากๆ ในเรื่องของคุณภาพแล้วนะคะ นาฬิกาเลือกแบบนี้นะ ต้องใส่ได้บ่อยด้วยนะคะ
นี่สวยไม่พอดูความแข็งแรงกันดีกว่า เราจะดีดไปที่หน้าจอแบบนี้คุณฟังเสียงว่าเสียงเป็นแข็งแรงและแน่นหนามากแต่ไม่พอหรอกค่ะ
ใช่ ค่ะ
เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระจกพรีเมียม sapphire crystal เราจะใช้ไขควงไฟฟ้าในการกระแทกลงไปที่หน้าจอและวนลงไปที่หน้าปัดกระจกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ทนมากๆเลย
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าปกติแล้วคุณจะได้เป็น sapphire crystal เฉยๆ แต่ตัวนี้เป็นพรีเมียมด้วยนะคะ
ค่ะ อา
เพิ่มความแข็งแรงจริงๆ เห็นความเงาไหม ยังแวววาวเงาวับเออวาววับอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าตัวนี้คือทนต่อรอยขีดข่วนแล้วก็แรงกระแทกเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูตัวสายกันบ้างตัวสายอย่างที่บอกนี่เป็นสายแบบใหม่ดีไซน์มาแบบ
อืม
ห้า แถวนะคะ คุณจะดูเห็นไหมลายสวยมากนะคะ
ค่ะ
แล้วเป็น stainless steel แท้ด้วยนะคะ เป็นวัสดุเดียวกันนะกับตัวเรือนนะคะ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ด้วย ที่สำคัญคือนี่ค่ะ ประดับโลโก้มาด้วยตรงนี้เพื่อให้ดูเป็นของแท้รวมไปถึงตรงเม็ดมะยมตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีการปั๊มโลโก้มาให้นะคะ แน่นอนและความเที่ยงตรงของเขาต้องบอกเลยว่าเป็นระดับ chronometer นะคะ เป็นการเดินแบบกลไก Japan Movement นั่นเองค่ะ
อืม
คือนอกจากความเที่ยงตรงนอกจากความแข็งแรงแล้วอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก็คือ การกันน้ำของเขา ตัวนี้กันน้ำลึกถึง ห้าสิบ เมตร คือเยอะที่สุดสำหรับ Timaxco แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราจะหยิบหนึ่งเรือนด้านล่างมาแบบนี้
อา
ให้ดูเลยว่าเป็นเปียกๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่ให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้คือต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ คือเงางามแวววับมากๆเลยนะคะอ่ะแบบนี้คุณดูนะ พอเราใส่เสร็จเนี่ยแล้วเช็ดสักนิดหนึ่งคุณดูว่าเขายังเดินอยู่เหมือนเดิมเพราะเขากันน้ำลึกนี่หมายความว่าคุณใส่อาบน้ำได้
ค่ะ เดินได้ปกติอยู่เลย อืม
โดนฝนได้ล้างมือได้นะคะนอกจากนี้เขายังรับประกันศูนย์
ค่ะ
Timaxco Thailand ด้วยอีกหนึ่งปีค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อยากจะบอกว่านอกจากในเรื่องของคุณภาพแล้วนะคะ การเลือกนาฬิกาก็ต้องเลือกที่ใส่ได้บ่อยด้วย ใส่ได้บ่อยแม้แต่ต้องแมตช์กับเสื้อผ้าของเราได้ด้วยนะคะ เหมาะมากทั้งคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงก็เหมาะเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนใส่ออกมาแล้วดูดีมากๆ และใส่ได้ทั้งกลางวัน ใส่ได้ทั้งกลางคืนเลยนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่เขาประดับเพชรมาให้ เพราะฉะนั้นจะลงตัวมากๆ และสายเป็นสแตนเลสใส่สบายมากเลยนะคะ ถ้าคุณไปใส่กลางวันก็เจิดจ้าค่ะ แต่ถ้าคุณใส่กลางคืนแล้วก็โอ้โหส่องประกายดูดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าไปอยู่ในข้อมือของใครก็ดูดีแน่นอน
ไม่ใช่แค่ตัวนาฬิกาที่สวยนี่แว่นที่ได้ไปก็ดีมากเพราะว่าตัวนี้นะคะ
อื้อฮื อ สวยจัง
ตัวเลนเนี่ยเป็นเลน polarize แล้วก็กัน ยู วี สี่ร้อย ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใส่จะรู้สึกสบายตามาก คุณภาพว่าดีแล้วนะ รูปทรงดีกว่า ทรงตัวนี้เป็นทรงใหม่ของ Timaxco นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสวย รวมไปถึงตัวเลนสีเลนของเขาเนี่ยเป็นสีเลนที่เป็นแบบสีดำอมเขียว
อา
เป็นสียอดนิยมนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบมากคือนี่ค่ะ การันตีว่าของแท้ เห็น Timaxco ที่อยู่ตรงขาไหม
อ๋อ ค่ะ
และให้มาถึงสองข้างเลย
สองข้างเลย
มีสองข้างมีแบรนด์ Timaxco แบบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ แหม ไม่ได้แค่แว่นตานะคะ เรายังได้อีกหลายอย่างเลย เพราะนอกจากแว่นแล้ว คุณต้องมีเข็มขัดหัว automatic ด้วยนะคะ ซึ่งเราให้คุณไปด้วยมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ และยังมีกระเป๋าสตางค์หนังแท้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ด้วยหนังนิ่มมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอคุณยังได้กางเกงลำลองชายไปอีกนะคะ ซึ่งมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นี่เราคละแบบคละสีไปให้เชื่อว่าใส่ครบเซตออกมาจะดูดีมีสไตล์มากๆเลยนะคะ และวันนี้แน่นอนว่า Timaxco เขาก็จัดโปรโมชั่นมาให้กับแฟนๆ Tigershopping ด้วยนะคะสำหรับนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Star ค่ะ ปกติราคาอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาพร้อมกับแว่นกันแดด Polarize ยู วี สี่ร้อย มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และยังมีเข็มขัดหัว automatic มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีกางเกงลำลองชาย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คละแบบคละสีไปให้ด้วย รวมมูลค่าทั้งหมดนี้นะคะ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะคุ้มมากๆ เพราะคุณจ่ายในราคาพิเศษที่เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้คุณได้สไตล์ที่ดูดี ดูหรู และคุณยังได้ความคุ้มค่าไปอีกด้วยนะคะ คุ้มๆแบบนี้แล้วนะคะ ได้ดีไซน์ของแถมจัดมาแบบพรีเมียมสไตล์ Timaxco เลย ต้องรีบตัดสินใจแล้วแหละ วันนี้รับประกันให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มด้วยนะ มีจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นค่ะ รีบโทรมาเป็นเจ้าของดีกว่า เบอร์นี้เลย ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
Timaxco Diamond Star ตัวเรือนและสายเนี่ยเป็น stainless steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ค่ะ แล้วก็ยังเป็น ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ด้วย
นาฬิกา Timaxco ค่ะ หน้าปัด สามสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ สี Silver Opaline นะคะ สวยมาก ๆ เป็นสีมุกนะคะ ดีไซน์ สอง ชั้นค่ะ และยังมีขีดบอกนาทีแบบ สาม มิติด้วย ให้ความหรูหราคลาสสิกลงตัวที่สุดเลยค่ะ
Timaxco Diamond Star กลางวันสว่างเจิดจ้ากลางคืนส่องประกายเฉิดฉายค่ะ ตัวนี้ประดับด้วยเพชรทรง Emerald Cut นะคะ หรือว่าเป็นทรงแปดเหลี่ยมให้มากถึง แปด เม็ดค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะมาตรฐานโครโนมิเตอร์ค่ะ และยังมีการเดินได้แบบเที่ยงตรงแม่นยำด้วย เพราะเป็นกลไกแบบ Japan Movement ค่ะ
Timaxco Diamond Star นะคะ ตัวนี้กันน้ำลึกถึง ห้าสิบ เมตรเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าลึกที่สุดของ Timaxco ค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะ ราคาปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับประกันศูนย์ Timaxco Thailand อีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับแว่นกันแดด Polarize กัน ยู วี สี่ร้อย ค่ะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกระเป๋าสตางค์หนังแท้หนังนิ่มมากๆเลยมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และยังมาพร้อมกับเข็มขัดหัว automatic มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย ยังไม่พอค่ะ เขายังมาพร้อมกับกางเกงลำลองชายมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คละแบบคละสีไปให้ด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้วปกติต้องจ่ายกันอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ Timaxco จัดโปรโมชั่นพิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มแล้วนะคะ ยังจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์ด้วย คุ้มค่าขนาดนี้นะคะ ได้ทั้งสไตล์หรูหรา ดูดีแล้วจัดมาแบบพรีเมียมสไตล์ Timaxco แบบนี้ต้องรีบตัดสินใจโทรมาหาเราเบอร์นี้เลย ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ การเลือกนาฬิกานะคะแน่นอนว่าต้องคำนึงถึงสไตล์ก็คือต้องดูดีหรูหราถูกไหมคะแต่เราก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณของเราเองด้วยนั่นก็คือความคุ้มค่า
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราอยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ Timaxco รุ่น Diamond Star มาพร้อมกับความคุ้มค่ามากที่สุดแล้วคุ้มจริงๆนะคะเพราะนอกจากนาฬิกาสวยๆดูหรูดูดีแบบนี้ที่คุณจะได้ไปนะคะเขายังมาพร้อมกับแว่นตาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแว่นตรงนี้นะคะที่ใส่อยู่เนี่ย อันนี้เป็นทรงใหม่จาก Timaxco นะคะ แล้วก็ไม่ได้มาแค่ทรงสวยอย่างเดียวนะ สีเลนด้วย สีเลนตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำอมเขียว ซึ่งเป็นสียอดนิยมเลย และที่สำคัญหนึ่งอย่างดูสิคะตรงนี้เห็นไหม มีปั๊มโลโก้ Timaxco ที่ขาทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้เลย แต่ที่สำคัญคือใส่แล้วสบายตา เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเลนส์ Polarize แล้วกัน ยูวี
ค่ะ
สี่ร้อย เพราะฉะนั้นเรามาทดสอบกันสักนิดหนึ่งเรื่องกัน ยู วี สี่ร้อย ดูซิว่าเลขขึ้นเท่าไหร่
สี่ร้อย
สี่ร้อยจริงๆนะคะ ซึ่งไม่ได้พอแค่นี้อ่ะมาดูเรื่องเลนส์ Polarize กันบ้างนะคะว่าตัวนี้เป็นเลนส์จริง
ค่ะ
อันนี้คือแผ่นทดสอบนะคะที่เป็นถนนว่างเปล่าแต่เมื่อผ่านเลนส์
ค่ะ ค่ะ
Polarize ไปแบบนี้ คุณจะเห็นเลย
อ้าวเห็นชัดเลย
มีรถอยู่แบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเลนส์ที่ใส่แล้วสบายตามากๆค่ะ
นอกจากนั้นค่ะเรายังมีนี่ด้วยนะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะกระเป๋าสตางค์หนังแท้นะคะหนังดีมากเลยแล้วก็ยังปั๊มโลโก้ของ Timaxco ด้านหน้าให้ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าด้านในเนี่ยรองรับการใส่บัตรเยอะมากมีหลายช่องมากๆเลยนะคะรวมไปถึงช่องใส่ธนบัตรก็มีให้เยอะเหมือนกันนะคะนี่สองช่องเลยและยังมีอีกหนึ่งช่องนะคะเป็นช่องซิปด้านหลังตรงนี้นะคะคุณผู้ชายบางคนก็เอาไปใส่เหรียญก็ยังได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คุณจะได้กระเป๋าใบนี้นะคะสวยหรูคุณภาพดีแบบนี้ไปใช้ด้วยนะคะ
แต่เราบอกว่าความคุ้มค่าเพราะฉะนั้นต้องมีอีกอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือเข็มขัดหนังแท้ที่คุณจะได้ไป เราจะดูที่ตัวหนังกันก่อนว่า
อืม
หนังนุ่มมากตัวนี้
นุ่มมากเลย
เพราะฉะนั้นใส่สบายไม่แข็งอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือตรงปลายสายแบบนี้จะมีโลโก้ของ Timaxco อยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้คือดูหรูหราแน่นอน และใส่ได้ทุกไซส์เพราะความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ซึ่งสำหรับใครที่ตัวเล็กหน่อยก็สามารถตัดสายตรงหัวได้และที่สำคัญดูหัวของเขาดีไซน์สวยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ดีไซน์หัวตัวนี้หัวเป็น automatic ด้วยนะคะ ใส่แล้วจะดูสุภาพเรียบร้อย เพราะว่าเราจะไม่เห็นรอยเข็ม และเราจะไม่เห็นที่เป็นรูต่างๆของตัวเข็มขัดด้วยค่ะ
ค่ะ อ่ะ ไม่ได้เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะวันนี้คุณได้เยอะจริงๆ คือคุ้มมากๆ คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ได้ทั้งนาฬิกานะคะ ได้ทั้งหมดที่วางอยู่ตรงนี้เลย คุ้มจริงๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณเลือกสไตล์ดูดีไปแล้วนะคะ ก็ต้องได้ความคุ้มค่าไปด้วย เพราะว่า Timaxco เขาก็จัดโปรโมชั่นดีๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ คุ้มขนาดนี้แล้วนะคะ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะ ต้องรีบตัดสินใจด้วย เพราะมีแค่ ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นี่คือความคุ้มค่าที่สุดของ Timaxco นะคะ คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ